ใครฟังคลิปนี้คุณกำลังจะ เป็นนักกีฬา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ประสบความสำเร็จไหม คุณรู้ไหมว่าการที่เราจะไปเป็นอันดับหนึ่งของโลกหรือการเข้าไปเป็นตัวแทนในการแข่งขันในระดับโอลิมปิก มันมีเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้ถ้าคุณฟัง ห้า วิธีแล้วพัฒนาตัวเอง คุณจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในนั้นที่จะไปสู่เป้าหมายในชีวิตของการเป็นนักกีฬาของคุณได้ทำอย่างไรบ้าง วิธีที่หนึ่งแน่นอน การที่เราจะไปสู่เป้าหมาย เราก็ต้องมีแผนที่หรือพิมพ์เขียวของการไปสู่เป้าหมายนั้นอย่างชัดเจน ถ้าเป้าชัดโฟกัสมัน มันก็จะทำให้เรารู้สึกสนุกและมีความสุขบนเส้นทางของการเป็นนักกีฬาอย่างแน่นอน อันนี้สิ่งสำคัญมาก พิมพ์เขียวก็เหมือนเวลาเราสร้างบ้าน เราต้องสร้างบ้านอยากมีห้องน้ำห้องนอนกี่ห้อง ใช่ไหมคะ แล้วมันจะต้องมีการลงทุนเท่าไหร่ ใช้เวลาช่วงไหนในการทำ หลักการเดียวกัน เวลาเราจะเป็นนักกีฬาเราก็อยากจะรู้ว่าเป้าหมายของเราไปสู่ระดับโลกภายในปีไหน และระหว่างทางเราจะต้องซ้อมเรื่องของร่างกายจิตใจ มีการลงทุน มีการเรียนรู้อะไรบ้าง จะอยู่ในพิมพ์เขียวของคุณด้วย อันนี้สำคัญมาก อันที่สอง คุณจะต้องสร้างนิสัยใหม่ อะไรไม่สำคัญตัดมันออก อะไรที่ไม่จำเป็นตัดมันออก แล้วคุณมาโฟกัสว่านี่คือเป้าหมาย ในชีวิตของการเป็นนักกีฬาของฉัน ฉันจะไปสู่ในระดับโลกในเป็นตัวแทนของประเทศภายในปีไหน จำไว้กลับมาดูที่เป้าหมายของเรา ข้อที่สามคือคุณจะต้องโฟกัสในเป้าหมายนั้น เวลาเราหลงทาง รู้สึกอ่อนแรง รู้สึกท้อ รู้สึกเบื่อ อยากจะตัดสินใจเลิกเล่นเหลือเกิน คุณหยุดคิดแล้วกลับมาดูว่าวัตถุประสงค์ชีวิตหรือเป้าหมายของการเป็นนักกีฬาของเราที่เราตัดสินใจในวันแรกอะ เรารู้สึกยังไง คิดมัน คิดมัน แล้วเราก็จะมีแรงใจกลับมาสู่เป้าหมายของเรา ข้อที่สี่ การที่เราเป็นนักกีฬาแน่นอน เราใช้ร่างกายเยอะ ถูกต้องไหมคะ เราก็ใช้จิตใจเยอะ เครียดกังวล ตัดสินใจอะไรถูกๆผิดๆบ้าง ดังนั้นเราต้องดูแลทั้งกาย สุขภาพกายเรา สุขภาพจิตเรา เพื่อที่จะสามารถดึงตัวเองกลับมาอยู่บนเส้นทางหรือรถแมพหรือพิมพ์เขียวของเราที่มีเป้าหมายชัด และเคล็ดลับสุดท้ายที่จะทำให้คุณเป็นนักกีฬา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ประสบความสำเร็จคือพัฒนาตัวเอง เรียนรู้ในสิ่งที่ไม่รู้ เรียนรู้ในสิ่งที่รู้เพื่อให้ตัวเองรู้มากขึ้น นี่แหละค่ะ อย่าหยุดที่จะเรียนรู้ ทั้งความรู้ ทั้งทักษะ เทคนิคต่างๆ คุณสามารถเรียนได้ทั้งในโลกของอินเทอร์เน็ต สิ่งเหล่านี้คุณจะต้องทำอย่างสม่ำเสมอ และคุณจะเป็นนักกีฬา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ประสบความสำเร็จบนเส้นทางของการเป็นนักกีฬาอย่างแน่นอน ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ที่ YouTube Channel drvow Sports Expert แล้วพบกัน